เมื่อวานเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยปรากฏว่าทางคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับก็ออกมาแถลงนะครับเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องซุปเปอร์ดีลฮ่องกงนะครับว่ามีการไปหารือที่ฮ่องกงจริงนะครับช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เบื้องต้นเนี่ยมีการเจรจาถึงขั้นเตรียมที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับโดยไม่มีพรรคก้าวไกลนะครับสูตรของรัฐบาลของคุณชูวิทย์เนี่ยจะเป็นรัฐบาลทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็รูปแบบการโหวตนะครับคุณชูวิทย์บอกว่าจะมีสองรอบนะ
ค่ะ
โหวตหลอกกับโหวตจริงโหวตหลอกเนี่ยวันที่สี่สิงหาคมคือวันศุกร์ใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่ะอันนี้จะเป็นโหวตหลอกจะเสนอชื่อคุณชัยเกษมไปแล้วก็ทำให้เห็นว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย
อืม
ไปกันไม่ได้จากนั้นเนี่ยจะเป็นรอบต่อไปเนี่ยสัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะเป็นการโหวตจริงนะครับแต่เพื่อไทยเนี่ยจะเปิดทางให้พรรคภูมิใจไทยนะครับเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ฉีก
อืม
เอ็ม โอ ยู แปด พรรค
อืม
ไม่เชิญก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาลนะครับเท่ากับว่าผลักไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกเขาบอกว่าเป็นชายตัวสูงแต่ว่าอันนี้เดาได้แหละว่าคือคุณเศรษฐาเพราะว่า ไม่มีใครสูงเกินคุณเศรษฐาแล้วใบบัวหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีการยกกระทรวงเกรด เอ ให้พรรคภูมิใจไทยนะครับสูตรของคุณชูวิทย์เนี่ยรัฐบาลผสมสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียงเนี่ยจะนำโดยเพื่อไทยพลังประชารัฐภูมิใจไทยนะครับส่วนฝ่ายค้านจะมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียงนะครับจะนำโดยพรรคก้าวไกลประชาธิปัตย์ รวมไทยสร้างชาตินะครับคุณชูวิทย์เนี่ยยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าเป็นสูตรเหลืองแดงพิฆาตส้ม
อืม
เพราะว่าส้มผสมกับเหลืองไม่ได้นะครับแล้วก็การตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับจะเสร็จไม่เกินวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคุณชูวิทย์เนี่ยเขาเปิดภาพ
ค่ะ
ซุปเปอร์ดีลใช่ไหมใบบัวมีภาพใครบ้างครับ
ใช่ค่ะ มีเอ่อนายทักษิณชินวัตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายพายัพชินวัตรนายประภัสโพธสุทนนะคะก็ทั้งสี่คนก็ร่วมอยู่ในเฟรมด้วยกัน
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดคำถามถามว่าตอนนี้คุณทักษิณอยู่ไหน
อืมอยู่ไหนคะ
อ่ะก็คุณชูวิทย์นะครับก็ออกมาบอกว่าตอนนี้คุณทักษิณเอ่อเดินทาง มาอยู่ที่กัมพูชาแล้วนะ
กัมพูชาอืม
อ่าแล้วก็เตรียม standby นะครับที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับแต่ว่าตามรายงานข่าวนะครับจริงๆเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเดินทางมากัมพูชาจะมาคุยคุณฮุนเซนก่อน
อ่าค่ะ
คุยเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไรคะ
อันนี้เตรียมเตรียมสำหรับรัฐบาลเพื่อไทยเลยนะอันนี้ตามกระแสข่าวนะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับพลังงานพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลก่อนอันนี้อันนี้มาคุยก่อนตั้งรัฐบาลเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าเขาสนิทกันอยู่
อ๋อ
คุยเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยจะไปตั้งหลักที่สิงคโปร์
อืมกลับมาที่สิงคโปร์อีก
ตอนแรกมาจากฮ่องกง
ค่ะ แล้วก็
มากัมพูชา
อืมแล้วก็
แล้วไปสิงคโปร์อันนี้จะไปรอ
อ่าฮะ
standby ละที่
อืม
จะเตรียมเข้าไทยนะครับใน วันที่สิบสิงหาคมใช่ไหมแล้วก็เมื่อวานมันมีจะมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่า
สิบสิงหาค่ะ
ถ้าเกิดคุณทักษิณเดินทางกลับไทยเนี่ยจะสอดคล้องยังไงใช่ไหมครับใบบัว
ใช่ค่ะ จะสอดคล้องกับซุปเปอร์ดีลอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ แต่หากถามว่าถ้านายทักษิณนะคะ กลับมาที่ประเทศไทย จะต้องรับโทษในหลายคดี จะทำยังไงในประเด็นนี้คุณชูวิทย์เนี่ยก็บอกว่า คุณทักษิณชินวัตรนะคะ ก็อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ การที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะเข้าไปในเรือนจำตามหลักแล้ว ก็บุคคลนั้นเนี่ยสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อวานนะคุณชูวิทย์ก็ให้สัมภาษณ์ดูเดือดเลยนะแต่ก็ต้องสังเกตเน็กไทแกด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
เน็กไทเนี่ยจะเป็นที่ติดไมค์
มีคนบอกว่าเพิ่งรู้ว่าวันนี้คือประโยชน์ของเน็กไทคือแบบนี้
ไวเลส อ่ะอ่ะครับเดี๋ยวลองไปดูคุณชูวิทย์นะครับให้ความเห็นเรื่องสูตรตั้งรัฐบาลดูครับ
เออถ้าผมพูดผมก็จำเป็นว่าต้องพูดเหตุผลว่าทำไมผมเชิญ สื่อมา ผมเชิญมา เพราะผมเห็นว่ามีการปล้นคะแนนประชาชน การปล้นคะแนนประชาชนนั้น เกิดมาจากตอนเลือกตั้ง ประชาชนออกไปเลือกตั้งมีผลออกมาแน่ชัด ผลที่แน่ชัดนั้นคือทรัพย์สมบัติ ที่ประชาชนมอบให้ เมื่อมีคนที่อาสามาเอาทรัพย์สมบัติ และ ตั้งใจเจตนารมณ์ที่ดีในการเอาทรัพย์สมบัตินั้น ไปทำบุญทำกุศลไปก่อสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ แต่เมื่อปรากฏว่าได้ทรัพย์สินไป ไม่ได้กระทำ เมื่อไม่ได้กระทำ ก็ไม่ได้ว่า แต่ยังเอาทรัพย์สินนั้น ไปซื้ออาวุธกลับมาทำร้ายประชาชนที่เป็นคนมอบทรัพย์สมบัติให้ อันนี้ผมถือว่าผมรับไม่ได้นั่นคือเหตุผลในการที่ผมมาพูดในวันนี้ ผลการเลือกตั้งแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ฝั่งประชาธิปไตยหรือฝั่งที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยได้บอกว่าเผด็จการได้พ่ายแพ้แล้ว การพ่ายแพ้ของเผด็จการ มีก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน มีรวมไทยเป็นฝ่ายค้านมีประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน ก็แสดงว่ามีพลังประชารัฐไปร่วม สองเจ็ดเก้า มีการข้ามขั้วพรรคก้าวไกลเลือกไม่เลือกให้อยู่แล้วเพราะมีลุง ใช่ไหม แต่สวเลือกไหม อ้าวสวก็เริ่มเลือกแล้ว นะ เพราะว่าไม่มีก้าวไกล โอเค นะ ไม่มีก้าวไกล แต่ถ้าคุณถามผมว่าอ้าวแล้วเขาจะเลิกกันยังไง ถูกไหม ถูกไหมออย เขาจะเลิกกันยังไงเขาจะเลิกข้าวต้มมัดนี้กันยังไง
ยังไงคะ
ก็ถ้าสูตรนี้ที่ผมบอกว่ามีก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทย นะอ่าที่เขาไปคุยแล้วก็เอาปลาแป้งกันอะไรอย่างนั้นงี้นะจะแยกกันได้อย่างไร ถูกไหม วิธีการเนี่ยมีการเจรจากันถึงวิธีการแบบนี้ พวกคุณตามผมทันอยู่นะ อ่ะ ครั้งแรก ก้าวไกลจัดไม่สำเร็จ เป็นพรรคอันดับหนึ่ง อันดับสอง พรรคเพื่อไทย เอาละจัด ไม่สำเร็จ อันดับสาม ไม่ใช่อย่างที่หมอชลน่านพูดนะแกตกเลข อันดับสามใคร อันดับสามภูมิใจไทย สำเร็จไหม สำเร็จ ทำไมสำเร็จ ก็เพราะว่าสูตรที่ผมบอกก็คือ ภูมิใจไทยเมื่อเป็นแกนนำ ภูมิใจไทยก็จะเป็นเจ้าบ้านจะเป็นคนเชิญพวกคุณมาร่วมก็ผมไม่เชิญคุณเนี่ย ผมไม่เชิญก้าวไกลอ่ะ ผมเชิญเพื่อไทยอ่ะ ก็ผมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลผมเชิญเพื่อไทยมาผมเชิญพลังประชารัฐอ่ะทำไม แล้วผม ผมก็ ผมก็มีสิทธิ์สิ เพราะการที่ติดคุกเนี่ย หรือการที่มีคดีเนี่ย แน่นอนครับ มันกลัว แต่ผมเนี่ย หรืออย่างจตุพรเนี่ย สามรอบห้ารอบเนี่ย มันชิน พอมันชินผมก็จะบอกให้ว่าเอ๊ะแล้วคุณจะอยู่ยังไง แต่คนอย่างนายกทักษิณเนี่ยท่านเป็นนายกมันคนละอย่างกับคนอย่างพวกผมอยู่แล้ว ดังนั้นท่านจะท่านอยากกลับบ้านนี่ผมบอกได้เลยว่าอยากแน่นอน ทุกๆเวลาท่านจะคิดเรื่องกลับบ้าน ข้อที่สองถามว่าท่านได้รับความยุติธรรมไหมอันนี้ก็ต้องตอบว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรม เพราะว่าเอา คนที่เกลียดท่านมาเป็นคนดำเนินคดีท่าน สาม ถามว่าไอ้ผิดถูกผมไม่รู้ผมไม่ได้เข้าข้าง สี่ ถ้าแกจะกลับมา ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรอบก็เพราะว่าโดนหักหลัง โดนเบี้ยว ห้า แกอยู่ต่างประเทศไกลบ้านคนไปบอกนายครับนายครับโอ้โหเรียบร้อยครับงานนี้นายกลับบ้านได้แน่ เสร็จแล้วปรากฏว่าเฮ้ยทำไมแม่งเป็นอย่างนี้วะ โหไม่น่าเลยแม่มันผิดแผนไปหน่อยดังนั้นข้อที่หกคนที่อยู่กับท่าน ไม่ใช่ลูกน้องท่านครับ คนที่อยากจะให้ท่านกลับไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่ใครต่อใครแต่คือคนในครอบครัวของท่าน ดังนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ย ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมพูดได้แค่นั้น ท่านไว้ใจเชื่อใจใครไม่ได้เลย ไม่ว่าดีลลับ ไม่ว่าซุปเปอร์ดีล ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับตัวท่านและครอบครัวเท่านั้น ดังนั้นใครที่บอกท่านว่าโอ้ยผมหวังดีกับท่านนะ โอ้ยผมรักท่านรักท่านจะตายผมซื่อสัตย์ นี่ไงเรามันเว้นวรรคไงใช่ไหมนายไม่ต้องห่วงครับผมซื่อสัตย์ ใช่ไหม อ่ะหรือคุณไม่ต้องคิดหรอกว่ามีใครบางคนจะไปบอกว่าโอ้ยเคลียร์แล้วไฟเขียว ดังนั้นการตัดสินใจต้องขึ้นอยู่กับตัวท่าน ผมว่าแกไม่เปิดหรอกครับ เพราะเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นน่ะล้วนสีเทาทั้งสิ้น ผมก็หวัง คือเราไม่มีทางจำกัดส้มได้หรอก ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ในความคิดของผมนะ คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ คุณจะแพ้สังขาร คุณชนะได้ทุกอย่างแต่คุณแพ้อยู่อย่างเดียว คือคุณแพ้สังขาร ดังนั้นแทนที่เราเนี่ยจะไปให้จำกัดส้มฆ่าส้มทิ้ง เราไปให้ส้มเขาเข้าใจให้ถูก ไม่ได้เข้าใจผิดแต่เข้าใจบริบทเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร คุณใจเย็นหน่อยได้ไหม อันนี้คุณรอได้ไหม อันนี้ไม่จำเป็นใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เรากำลังปลูกฝังให้ลูกหลานเรา ผมเป็นคนแก่ ผมไม่อยู่นานหรอกครับ ผมไม่มีทางอยู่นาน หลายๆคนก็ไม่มีทางอยู่ คนอย่างโรมมันอายุสามเอ็ด มันยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเลย อีกสี่ปีสามห้าหรือคนอย่างพิธาสี่สองอีกสิบปีห้าสองเอง ถ้าห้าสองอีกสิบปี คนต่างๆเหล่านั้น เรียบร้อยแล้ว พวกนั้นเรียบร้อยแล้วไม่ไหวแล้วคุณก็ไม่เจอผมอีกแล้ว เห็นไหมเพราะฉะนั้นสังขารเนี่ย เป็นตัวชี้วัด เป็นตัวชี้วัดฮะเมื่อเราจำกัดส้มไม่ได้การที่ เหลืองยืมมือแดงไปพิฆาตส้ม เป็นวิธีการที่ผิดครับ เป็นวิธีการที่ผิด เหลืองยืมมือแดงพิฆาตส้มเมื่อส้มสูญสลายก็มาพิฆาตกันเองอีกสรุปแล้วบ้านเมืองนี้มันมีแต่เรื่องการพิฆาตกัน มันมีอะไรที่สร้างสรรค์กันไหม การที่ส้มเติบโตทุกวันนี้ต่อไปเนี่ยก็ต้องเติบโตขึ้นอยู่เรื่อยๆเราไม่มีทางจำกัดความเติบโตนี้ได้เพราะเป็นการฝืนธรรมชาติ วิธีเดียวที่เราจะไทยธรรมชาตินี้เติบโตได้ก็คือเติบโตอย่างมีคุณภาพ นั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับผมมากกว่าครับ
คุณชูวิทย์ไม่เห็นด้วยนะครับกับสูตร
ค่ะ
เหลืองจับมือแดงพิฆาตส้มนะครับเพราะว่าท้ายสุดเนี่ยไม่มีใครหนีสังขารพ้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่
ท้ายสุดการเปลี่ยนแปลงนะครับย่อมมาถึงนะครับ